บ้านหลังนี้ 890,000 ได้ครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับได้3ห้องนอนด้วยนะครับ2ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับก็กั้นตรงนี้เป็นห้องครัวได้นะครับลูกบิดตรงประตูจะเป็นก้านโยกสีดำแบบนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นห้อง master bedroom นะครับ4เมตรคูณ7เมตรนะครับห้องครัวตรงนี้นะครับเคาน์เตอร์จะเป็นเข้ามุมทรง L แบบนี้นะครับ top เคาน์เตอร์จะเป็นกระเบื้องแกรนิโตสีดำนะครับแล้วก็ลบมุมตรงนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมารีวิว ผลงานการสร้างบ้านนะครับก็เป็นบ้านของน้องมดคุณพ่อวิทยานะครับวันนี้ก็เป็นวัน ส่งมอบแล้วนะครับเสร็จสิ้นภารกิจการสร้างบ้านหลังนี้แล้วนะครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ75 ตารางเมตรนะครับหน้ากว้าง 10 ลึก 7.5 นะครับมีอยู่3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง แล้วก็มี ครัวต่อเติมหลังบ้านแล้วก็ รถด้านข้างครับงบประมาณ 890,000 บาทนะครับตามแบบแปลนเดิมก็จะเป็น 3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวนะครับ เจ้าของบ้านก็ เอาห้องครัวในตัวบ้านออกครับแล้วก็ต่อเติมห้องครัวหลังบ้านเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝั่งทางนี้จะเป็นฝั่ง ต่อเติมโรงจอดรถไม่รวมอยู่ในงบ 890,000 นะครับ เสร็จสิ้นสวยงามทีเดียวนะครับท่านผู้ชม มาชมด้านหลังกันนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนต่อเติมนะครับ ต่อเติมเป็นครัวนะครับครัวนอกครัวไทยนะครับตามแบบแปลนเดิมก็มีห้องครัวเหมือนกันนะครับ75 ตารางเมตรมีห้องครัวเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังของห้องครัวนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับด้านนี้หันไปทางทิศตะวันตกนะครับบ้านหันไปทางทิศใต้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าก็มีเสาตกแต่งนะครับ ขนาดใหญ่กรุด้วยกระเบื้องลายหินธรรมชาตินะครับ เสาโชว์หน้าบ้าน3ต้นนะครับบันไดทางขึ้นมี3ขั้นบันไดจมูกบันได UPVC นะครับกันลื่นให้นะครับกระเบื้องเป็นผิวหยาบนะครับ กระเบื้องฝั่งตรงนี้จะเป็นกระเบื้องเซรามิกสีขาวนะครับ40 40นะครับ ด้านหน้าก็กรุด้วยไม้ฝาเทียมตรงนี้นะครับแล้วก็กรุด้วยกระเบื้อง ลายหินธรรมชาติเช่นเดียวกันนะครับตกแต่งด้านหน้านะครับผนังจะเป็นโทนสีเทานะครับ ประมาณนี้นะครับด้านบนเป็นฝ้ายิปซัมกันชื้นฉาบเรียบสีขาวนะครับ ตรงนี้ก็ขยายออกมานะครับเป็น2เมตรนะครับตามแบบแปลนเดิมก็จะอยู่ที่1.50 เมตรนะครับ มีระเบียงเหล็กกล่องกันตกนะครับ ระเบียงเหล็กกล่องแบบนี้นะครับ ตรงนี้อยู่ที่1.50 เมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างบานยาวบานโชว์บานกระทุ้งของห้องนอนแล้วก็เป็นหน้าต่างบานโชว์ของหน้าบ้านด้วยนะครับอลูมิเนียมอบดำกระจกใสเขียวนะครับกระทุ้งด้านบนนะครับด้านล่างเป็น ช่องบานฟิกนะครับประตูตรงนี้ก็ขนาดใหญ่เลยเท่ากับล็อกหน้าบ้านเลยนะครับ3 เมตรนะครับ ประตูบานเลื่อนนะครับรางบนนะครับ รางอยู่ด้านบนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับโคมไฟมีอยู่ ฝั่งละ3โคมนะครับดาวไลท์ LED 3โคม ตรงกลางซาลาเปา1โคมนะครับ ฝ้าหลุมซ่อนไฟครับโถงยาวเลยนะครับนี่ครับ3คูณประมาณ3คูณ7เมตรนะครับ ประมาณนี้ฝั่งตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับฝั่งตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้อง master bedroom ฝั่งทางนู้นจะเป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็ประตูขึ้นลงหลังบ้านไปยังห้องครัวนะครับ ห้องนอนอยู่ที่3.50 เมตรคูณ3เมตรนะครับ นี่ครับ โปร่งโล่งเพราะว่าได้ส่องแสงเป็นหน้าต่างบานยาวบานสไลด์ตรงนี้นะครับแล้วก็หน้าต่างบานกระทุ้งตรงนี้นะครับ มุมตรงข้ามประตูนะครับภายในจะเป็นโทนสีขาวควันบุหรี่นะครับฝ้าเป็นยิปซัมฉาบเรียบโคมไฟ5โคมซาลาเปา1ดาวไลท์4นะครับ กระเบื้องปูพื้นนะครับเช่นเดียวกันกับกระเบื้องข้างนอกเลยนะครับบัวพื้น PVC นะครับ โอเคครับ ปลั๊กสวิตช์อยู่ตรงประตูตรงนี้นะครับติดกันเบรกเกอร์เครื่องปรับอากาศนะครับ ประตูลายโมเดิร์นนะครับ80สูง2เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับปลั๊กหัวเตียงนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ มี3ห้องนอนนะครับท่านผู้ชม ตามแบบแปลนเดิมตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวม1ห้องแล้วก็ห้องน้ำในตัว1ห้องนะครับเจ้าของบ้านเปลี่ยนแปลนให้เป็นฝั่งทางนี้เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำรวมแล้วก็ห้องน้ำในตัวของห้องนอนห้องนี้นะครับสลับข้างกันนะครับ detail ประตูเหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่ครับ รายละเอียดเหมือนกันหมดนะครับปลั๊กสวิตช์ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเคมีช่องแสง2ด้านนะครับ ประตูตรงข้ามห้องนอนนะครับ ด้านบนได้โคมไฟ5โคมแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับ ห้องน้ำรวมนะครับตรงนี้นะครับ สวิตช์ปิดเปิดห้องน้ำนะครับปิดเปิดไฟแล้วก็ปิดเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ประตู UPVC 70 สูง 2 เมตร มีช่องลมตรงนี้ให้ด้วยนะครับ UPVC ทั้งวงกบทั้งบานประตูเลยนะครับโซนแห้งอยู่ด้านนอกโซนเปียกอยู่ด้านในนะครับ ในส่วนของกระเบื้องปูผนังก็จะเป็นกระเบื้องเซรามิกลายหินอ่อนแบบนี้นะครับกระจกเงานะครับอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือแบบแขวนติดกับผนังนะครับ ชักโครกได้ two piece นะครับ ฉากกั้นเป็นฉากปูนนะครับ พัดลมดูดอากาศนะครับก็รีวิวให้ดูแล้วนะครับในส่วนของ EP ก่อนๆนะครับรายละเอียดต่างๆของบ้านหลังนี้นะครับ วันนี้ก็มารีวิว วันส่งมอบนะครับรีวิวตอนสร้างเสร็จนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับกระเบื้องปูพื้นเป็นผิวหยาบลายหินธรรมชาติแบบนี้นะครับ ส่วนเปียกนะครับนี่ครับมี rain shower can shower เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ หน้าต่างบานกระทุ้งกระจกพ่นฝ้าอลูมิเนียมดำนะครับ ฝ้ายิปซัมกันชื้นฉาบเรียบนะครับโคมไฟดาวไลท์ LED 2 โคมพัดลมดูดอากาศก็รีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือห้องน้ำรวมนะครับสวยงามทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ลูกบิดก้านโยกคอควายสแตนเลสอย่างดีนะครับ ดูภาพรวมของห้องน้ำอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ครับอันนี้คือห้องน้ำรวมนะครับห้องน้ำรวมของบ้านหลังนี้นะครับ ตรงนี้ก็ตามแบบแปลนเดิมจะเป็นห้องครัวนะครับ บ้านหลังนี้ 890,000 ได้ครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับได้3ห้องนอนด้วยนะครับ2ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับก็กั้นตรงนี้เป็นห้องครัวได้นะครับ เจ้าของบ้าน ไม่เอาห้องครัวตรงนี้นะครับเป็นห้องโถงยาวถึงผนังแล้วก็ประตู ลงไปจากห้องครัวที่เป็นห้องครัวต่อเติมนะครับ ลูกบิดตรงประตูจะเป็นก้านโยกสีดำแบบนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นห้อง master bedroom นะครับ มุมตรงข้ามนะครับของประตูห้องนอนนะครับ โอเคครับ โคมไฟ5โคมนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ฟังก์ชันพิเศษของห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะครับเบรกเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่น รายละเอียดเหมือนกันหมดครับท่านผู้ชม เหมือนกันทุกอย่างนะครับ พัดลมดูดอากาศก็อยู่กับฝ้านะครับติดอยู่กับฝ้าเลยนะครับ กระจกเงานะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของต่อเติมห้องครัวนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนต่างนะครับ ประตูขึ้นลงนะครับ หลังบ้านไปยังห้องครัวนะครับลูกบิดเป็นก้านโยกสีดำนะครับจับแล้วแน่นมือดีครับ ประมาณ4 เมตรนะครับ4 เมตรคูณ7 เมตรนะครับห้องครัวตรงนี้นะครับเคาน์เตอร์จะเป็นเข้ามุมทรง L แบบนี้นะครับ นี่ครับกระเบื้องบุผนังนะครับเป็นแกรนิโต้ลายหินอ่อนสีดำแล้วก็ตัดด้วยเส้นสายสีขาวนะครับ top เคาน์เตอร์จะเป็นกระเบื้องแกรนิโต้สีดำนะครับแล้วก็ลบมุมตรงนี้นะครับ ลบมุมลบคมเพิ่มมิติให้กับเคาน์เตอร์ให้ดูสวยงามนะครับ ก็จะมีแบบนี้ขึ้นมานะครับ ซิงค์ล้างจานนะครับเป็นแบบ โมเดิร์นสีดำนะครับ อย่างหนาเลยครับท่านผู้ชม หลุมลึกด้วยนะครับ ลึกมากครับนี่ครับ2 หลุมนะครับ ผนังกันเปื้อนนะครับเป็นกระเบื้องสีดำนะครับ ช่องใส่ถังแก๊สนะครับ บานซิงค์คู่เป็น UPVC นะครับ เป็น UPVC สีขาวนะครับ โอเคครับอันนี้คือรายละเอียดของห้องครัวนะครับ มุมตรงข้ามของประตูขึ้นลงหลังบ้านนะครับไปยังโรงรถนะครับหรือว่าหลังบ้านโซนซักล้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนต่อเติมนะครับไม่รวมอยู่ในงบนะครับ ถ้ารวมๆก็ประมาณล้านกว่านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราชมไฟห้องโถงกันนะครับยังไม่ได้รีวิวไฟให้ดูเลยนะครับประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่คือไฟของห้องโถงนะครับโอเคครับวันนี้ก็มารีวิวบ้านของคุณมดกับคุณพ่อวิทยานะครับ เป็นวันส่งมอบนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับหลังจากที่ ผ่านมาหลายเดือนนะครับแล้วก็อัปเดตให้ดู หลาย EP มากๆเลยนะครับตั้งแต่ ลงฐานรากนะครับขุดหลุมลงฐานรากจนถึงวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการสร้างบ้านหลังนี้นะครับขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทุกท่านเลยครับทั้งทีมงานและก็เจ้าของบ้านนะครับที่เรียกใช้ทีมงานบ้านสวนห้วยจระเข้มากให้มาสร้างบ้านหลังนี้นะครับซึ่งก็อยู่ที่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่แถวจังหวัดร้อยเอ็ดหรือภาคอีสานนะครับสนใจก็ติดต่อมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับหากสนใจบ้านหลังนี้นะครับก็เรียกไปดูเรียกไปคุยกันได้นะครับไปดูหน้างานพูดคุยปรึกษากันได้นะครับหรือว่าจะทักมาคุยในแชท Messenger ก็ได้นะครับท่านผู้ชมโอเคครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ